มหาตมะ คานธี บุคคลที่ชาวอินเดียยกย่องให้เป็นบิดาของคนทั้งประเทศ บุคคลที่เป็นนักต่อสู้เพื่อเสรีภาพของชาวอินเดีย จากการข่มเหงของลัทธิจักรวรรดินิยม โดยวิถีแห่งอหิงสา คานธีนั้นเกิดเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม คริสตศักราช 1869 ที่เมืองโปพันธระในแคว้นคุชราช ที่อยู่ทางทิศตะวันตกของประเทศอินเดีย คานธีในวัยเด็กนั้นมีปัญหาในการเรียนรู้ ทำให้เขานั้นไม่ชอบการเรียนสักเท่าใด แต่ด้วยความที่เป็นคนมุมานะ จึงทำให้เขานั้นเริ่มมีผลการเรียนที่ดีขึ้น เมื่อตอนที่เขาเรียนอยู่ชั้นมัธยมนั้น เขาก็ต้องแต่งงานกับเด็กหญิงคนหนึ่ง ตามประเพณีที่นิยมให้เด็กแต่งงานเร็ว คานธีตอนนั้นมีอายุเพียง 13 ปี คานธีและภรรยาอยู่ร่วมกันและมีบุตรด้วยกัน 5 คน แต่ได้เสียชีวิตไปในวัยทารก 1 คน จนกระทั่งในปีคริสตศักราช 1888 คานธีก็ได้มีโอกาสไปศึกษาเล่าเรียนวิชาทางกฎหมายที่ประเทศอังกฤษ โดยวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของประเทศอังกฤษนั้น แตกต่างจากสังคมอินเดียที่เขาคุ้นเคยเป็นอย่างมาก ทำให้เขาต้องปรับตัวเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินที่คานธีนั้นต้องทานอาหารมังสวิรัติ แต่ในที่สุดเขาก็สามารถปรับตัวได้ คานธีสำเร็จการศึกษาด้านกฎหมาย และได้เดินทางกลับประเทศอินเดียเพื่อหางานทำ แต่ที่อินเดียนั้นไม่ค่อยมีงานให้เขาได้ทำ จนวันหนึ่ง เขาได้รับโอกาสเป็นทนายความให้ลูกความคนหนึ่งที่ประเทศแอฟริกาใต้ คานธีจึงเดินทางไปยังประเทศแอฟริกาใต้เพื่อทำงานนั้นในปีค.ศ. 1893 เมื่อไปถึงคานธีก็ต้องเดินทางต่อไปด้วยรถไฟ เพื่อจะไปหาลูกความที่อยู่ต่างเมือง และที่นี่เองก็เกิดเหตุการณ์สำคัญสำหรับเขาขึ้นมา ในยุคก่อนนั้นประเทศแอฟริกาใต้ได้ถูกปกครองด้วยคนผิวขาว ดังนั้นที่สังคมของแอฟริกาใต้ พวกคนผิวขาวนั้นจะมีลำดับชนชั้นที่สูงกว่าคนผิวดำ คานธีนั้นซื้อตั๋วรถไฟชั้น First Class เพื่อเดินทาง แต่เมื่อขึ้นไปบนรถไฟแล้วพวกคนผิวขาวก็เกิดความไม่พอใจที่คนผิวคล้ำอย่างคานธีจะมาร่วมขบวนรถไฟด้วย เขาจึงถูกเจ้าหน้าที่มาไล่ให้ไปนั่งที่ชั้น 3 ซึ่งเป็นชั้นที่ไม่มีความสะดวกสบายแต่อย่างใด คานธีนั้นไม่ยอม เพราะเขาถือว่าตนเองนั้นซื้อตั๋วมาอย่างถูกต้อง เขาจึงยืนกรานที่จะโดยสารต่อไป ทำให้คานธีถูกทำร้ายโดยเจ้าหน้าที่ และถูกชาวผิวขาวไล่ลงจากรถไฟไป เหตุการณ์นี้ทำให้คานธีรู้สึกว่ามันมีการกดขี่กันอยู่ เขาทำการเรียกร้องและต่อสู้เรื่องสิทธิมนุษยชนของคนผิวคล้ำในแอฟริกาใต้ คานธีใช้วิธีการต่อสู้แบบการไม่ร่วมมือในกฎที่ไม่ยุติธรรม โดยไม่ใช้กำลัง และมันก็เริ่มได้ผล รัฐบาลแอฟริกาใต้เริ่มกระวนกระวายเพราะชาวผิวคล้ำนั้นถือเป็นแรงงานหลักในการขับเคลื่อนประเทศ ทำให้พวกเขายอมตระหนักถึงสิทธิของคนผิวคล้ำมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่ร่วมต่อสู้เรียกร้องความเท่าเทียมในแอฟริกาใต้แล้ว คานธีก็เดินทางกลับประเทศ และหันมาแต่งกายด้วยเสื้อผ้าดั้งเดิม ละทิ้งการแต่งกายแบบตะวันตก ผู้คนที่นับถือเขาพากันขนานนามให้ว่ามหาตมะ ซึ่งแปลว่าผู้มีจิตใจอันสูงส่ง เขากลายเป็นผู้นำจิตใจของชาวอินเดีย ที่ในขณะนั้นประเทศอินเดียถูกปกครองโดยอังกฤษเจ้าอาณานิคมที่เข้ามายึดครอง ด้วยความที่อังกฤษปกครองชาวอินเดียด้วยความกดขี่ ทั้งๆที่ชาวอินเดียคือเจ้าของประเทศ ทำให้คานธีพยายามเรียกร้องสิทธิ เขาเรียกร้องให้ชาวอินเดียหยุดงานเพื่อประท้วงรัฐบาลอังกฤษ และมันก็ได้ผล ผู้คนต่างเชื่อเขาและหยุดงานประท้วง ทำให้รัฐบาลอังกฤษเข้าจับกุมคานธีและคุมขังเขาเอาไว้ คานธีได้รับการปล่อยตัวในปีค.ศ. 1919 และเริ่มต่อสู้อีกครั้ง และในปีคริสตศักราช 1922 คานธีก็ถูกจับกุมตัวอีกครั้งในฐานะผู้ก่อความไม่สงบ และถูกศาลตัดสินจำคุกก่อนที่จะถูกปล่อยตัวอีกครั้งในปีคริสตศักราช 1924 ในขณะนั้นรัฐบาลอังกฤษออกกฎหมายห้ามคนอินเดียผลิตเกลือใช้เอง ทำให้คานธีเริ่มต้นต่อสู้ทางการเมืองอีกครั้งหนึ่ง วันที่ 12 มีนาคม คริสตศักราช 1930 คานธีเริ่มออกเดินไปยังเมืองชายทะเล พร้อมด้วยผู้สนับสนุน และมีผู้เข้าร่วมตามเส้นทางนับแสนคน เพื่อต้องการประท้วงอังกฤษ และเขาบอกให้ชาวอินเดียผลิตเกลือกินเอง เพราะเห็นว่ามันคือทรัพยากรของชาวอินเดีย การกระทำในครั้งนั้น สร้างความโกรธเคืองให้กับรัฐบาลอังกฤษเป็นอย่างมาก ทางการอังกฤษจึงเข้าจับกุมตัวคานธีและประชาชนนับแสนคนในวันที่ 4 พฤษภาคม คริสตศักราช 1930 ส่งผลให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในประเทศอินเดีย เพราะการจับกุมแรงงานเหล่านั้นทำให้แรงงานของชาวอินเดียหายไปเป็นจำนวนมาก สร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจ รัฐบาลอังกฤษจึงต้องจำยอมทยอยปล่อยผู้จับกุมออกมาเรื่อยๆ และคานธีก็ได้รับการปล่อยตัวในปีต่อมา และหลังจากนั้นรัฐบาลอังกฤษก็พยายามจะเจรจากับคานธี แต่ก็ไม่ได้ผลคืบหน้า จนกระทั่งในปีคริสตศักราช 1945 รัฐบาลอังกฤษประกาศว่าจะให้อินเดียปกครองตนเองได้ แต่ในประเทศอินเดียนั้นเดิมมีความขัดแย้งระหว่างชาวฮินดูและชาวมุสลิมอยู่ ความขัดแย้งนั้นก็เริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ จนเกิดเหตุนองเลือดไปทั่ว คานธีในวัย 77 ปี ก็เดินทางไปยังที่ต่างๆ เพื่อขอให้ชาวอินเดียยุติความขัดแย้ง ผลการเจรจาคือเมื่อได้รับเอกราช อินเดียจะถูกแบ่งออกเป็น2ส่วน โดยส่วนแรกจะเป็นพื้นที่การปกครองของชาวฮินดู และอีกพื้นที่จะเป็นการปกครองของชาวมุสลิม ซึ่งก็คือประเทศปากีสถานในปัจจุบันนี้เอง ในที่สุดวันที่ 15 สิงหาคม ค.ศ. 1947 อินเดียก็เป็นอิสระจากอังกฤษโดยสมบูรณ์ และแตกออกเป็น2ประเทศ ก็คืออินเดียและปากีสถาน แต่ความขัดแย้งก็ยังคงอยู่ คานธีจึงประกาศอดอาหาร ซึ่งครั้งนี้ได้ผล มุสลิมและฮินดูเลิกรบกันได้ คานธีเสียชีวิตลงในวัย 78 ปี จากการถูกลอบสังหารโดยชาวฮินดูผู้คลั่งศาสนา ที่ไม่ต้องการเห็นความสมานฉันท์ระหว่างชาวฮินดูและชาวมุสลิม คานธีจากโลกนี้ไป เหลือเพียงตำนานนักสู้อหิงสา ผู้ที่เปรียบเสมือนบิดา ผู้ปลดแอกของชาวอินเดีย